นับเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องบันทึกในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ครับ เมื่อวันที่ในหลวงและพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชเพื่อแปรพระราชฐานไปประทับณวังไกลกังวล ภาพของประชาชนชาวไทยที่มารอรับเสด็จอย่างแน่นขนาดเต็มโรงพยาบาลไม่เว้นแม้แต่ทางเสด็จพระราชดำเนิน ถึงจะได้เห็นพระพักตร์ของทั้งสองพระองค์เพียงชั่วขณะ แต่ก็สร้างความปลื้มปิติและคลายความกังวลเกี่ยวกับพระอาการประชวรของทั้งสองพระองค์ได้ไม่น้อย แม้ว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจะมีข่าวลือมากมายที่พูดกันไปต่างๆนานาเกี่ยวกับพระอาการประชวรที่ทำให้ชาวไทยทั้งประเทศตกอยู่ในความวิตกกังวล
ขณะนี้พระอาการของทั้งสองพระองค์เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่พอใจของแพทย์
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวตอนนี้ก็ทรงแจ่มใสมากเลยค่ะ
ครับ
พี่รู้สึก ชื่นชม ท่านมากๆเลยเพราะว่า พี่อายุแค่นี้น้อยกว่าพระเจ้าอยู่หัวสามสิบปีนี่ พี่ยังรู้สึกว่าพี่เหนื่อยแล้วเลย
พระเจ้าค่ะ
ถ้าพี่อายุเท่าท่านพี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
พระเจ้าค่ะ สมเด็จพระราชินีไม่ออกสื่อเลยนะท่านหายไปไหน
ตอนนี้ ที่ท่านไม่ได้ออก งานไม่ได้ออกสื่อนี่ ถ้าให้พี่ท่านไม่ได้พูดนะแต่ให้พี่พูดเองนะ
พระเจ้าค่ะ
เพราะพี่พี่เป็นผู้หญิง
ครับ
พี่ย่อมไม่อยากให้คนเห็นเวลาที่ ยังตัวเองยังดูไม่ดีท่านอยากให้ ท่าน ทรงงามเหมือนเดิม อย่างที่เห็นกันทางทีวีตอนเสด็จหัวหินแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ท่านจึงอยากให้คนเห็น
ประชาชนอาจจะไม่ทราบก็ก็ลือกันไปว่าพระองค์ท่านไม่สามารถทรงพระดำเนินได้แล้ว
ทรงพระดำเนินได้ดีค่ะ
ทรงพระดำเนินได้ดีทุกวันนี้ก็ทรงพระดำเนินได้แล้ว
ทรงพระดำเนินได้ดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย สืบเนื่องจากโครงการด็อกเตอร์น้ำใจที่ทำให้วูดดี้ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีหลังจากที่เคยประทานสัมภาษณ์ในรายการวูดดี้เกิดมาคุยอยู่หลายครั้ง และในวันนี้ผมต้องขอบอกเลยครับว่าเป็นพระกรุณาอย่างหาที่สุดมิได้ที่ผมและทีมงานได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่านอีกวาระหนึ่ง
ขอพระราชทานทูลทราบฝ่าพระบาทข้าพระพุทธเจ้านายวูดดี้มิลินทจินดาขอพระราชทานพระอนุญาต ใช้คำสามัญในการสัมภาษณ์ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด ในการ วูดดี้ขอ อนุญาตใช้คำแบบง่ายๆแล้วกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้าน ราษฎรชาวไทยประชาชนชาวไทยทุกคนก็คงอยากจะรับฟังแบบง่ายๆไม่ต้องไปตีความมากมายถามแบบตรงไปตรงมานะครับ อันดับแรกเลยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ค่ะ
ทุกคนดีใจมากเมื่อทราบว่าทั้งในหลวงและพระราชินีทั้งสองพระองค์เนี่ย ทรงแปรพระราชฐานกลับไปที่วังไกลกังวล ใช่ไหมครับจากโรงพยาบาลศิริราชผมจำได้ว่าทูลกระหม่อมเคยพูดไว้
ค่ะ
เคยตรัสไว้นานมากเลยใช่ไหมครับว่าอยากจะให้กลับไปที่วังไกลกังวล
ค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่ท่าน ทรงโปรดทั้งสองพระองค์ ทรงพระสำราญทั้งสองพระองค์
เจ้าค่ะ
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงอยากเสด็จ แล้วก็ได้ทรงเสด็จไปที่ห้องสมเด็จพระนางเจ้า ทรงไปชวนเองก่อนล่วงหน้าถึงอาทิตย์หนึ่งค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่ห้อง
ไปชวน
เสด็จไปที่ห้องของสมเด็จพระนางเจ้าและทรงตรัสว่าอย่างไรพระเจ้า
ใช่ค่ะ บอกว่า ท่านรับสั่งว่าแม่อยากไปหัวหินไหม
และสมเด็จพระนางเจ้าตอบว่า
ท่านบอกว่าอยาก
ขณะนี้พระอาการของทั้งสองพระองค์เป็นยังไงบ้างพระเจ้าค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีค่ะ ปลอดภัย แล้วก็เป็นที่พอใจของแพทย์
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวตอนนี้ก็ทรงแจ่มใสมากเลยค่ะ
ครับ
มีอยู่พักหนึ่งเมื่อสัก หลายเดือนมาแล้วสักสี่ห้าเดือนแล้วนี่ทรงเป็นไข้อยู่บ่อยๆ แล้วมีปอดอักเสบเป็นพักๆพักนั้นก็
เจ้าค่ะ ครับ
แพทย์ก็ได้ทำการรักษากันอย่างเรียกว่าใกล้ชิดและดูแล เอาใจใส่มากจนกระทั่งทรงหายสนิทตอนนี้ ทรงแข็งแรงแล้ว
เรียกได้ว่าหายเลยไหมครับตอนนี้
หาย
แต่โรคหลักๆคือโรคอะไรผู้เจ้าค่ะ
ที่ท่านเป็นบ่อยๆเนี่ยปอดอักเสบค่ะ
ผู้เจ้าค่ะ และที่แทรกขึ้นมาแทรกซ้อนขึ้นมานี่หายหมดแล้ว
ท่านมี ปวดพระข้อบ้าง
ผู้เจ้าค่ะ
คือเกาต์ค่ะ
ครับ
มีปวดพระข้อบ้าง โรคที่ท่านไม่โปรดที่สุดคือโรคที่ท่านต้องทำพระทนที่ท่านไม่โปรดที่สุด
ผู้เจ้าค่ะ
แต่อันนี้พี่เห็นใจนะเพราะว่าพี่เองก็กลัวหมอฟัน
ทำพระทนก็คือทำฟัน
ทำฟันค่ะ
พระองค์ท่านยังต้องทำพระทนเหรอ
ยังต้องทำค่ะ
อ๋อการเสด็จแปรพระราชฐานนะครับ ในระยะหลังเนี่ยมักจะเป็นหัวหินเสมอส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคณะแพทย์แนะนำหรือว่าเพราะเป็นสถานที่ที่ทรงโปรด
จริงๆเป็น สถานที่ที่ทั้งสองพระองค์ โปรดปรานมากค่ะ แล้วโปรดโปรดมานานแล้วมันมีทะเลมันมีวิวให้ดูมากกว่าเยอะส่วนจิตนี่ล้อมรอบไปด้วย pollution คือว่า
ครับ มลพิษ
ทราฟฟิก
ครับ
สี่ด้านเลย
รถจราจรสี่ด้าน
ค่ะ ค่ะ
มลพิษมลภาวะเต็มเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ที่หัวหินเนี่ยจากห้องบรรทมเปิดมาก็เห็นทะเลเลยไหมพี่เจ้าค่ะ
ใช่เห็นทะเลเลยค่ะ
ก็ทำให้จิตใจดีด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้เสด็จเสด็จไปที่นู่นปุ๊บเนี่ยประชาชนก็อยากจะทราบว่าจะอยู่นานไหมหรือว่าจะไปพระราชทานไปที่อื่นหรือว่าจะกลับมากรุงเทพมีการวางแผนยังไงไหมพี่เจ้าค่ะ
อ่า ตอนนี้แล้วแต่สุดแท้แต่จะทรงโปรด
ครับ
ว่าอยากจะประทับนานก็ได้ อยากจะเสด็จกลับศิริราชเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
อยากจะเสด็จกลับสวนจิตเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันเพราะตอนนี้ทั้งสองพระองค์มีพระสุขภาพที่ดีพอ
ครับ แต่อุปกรณ์การแพทย์เนี่ยเราได้เตรียมไว้เรียบร้อยไหมครับที่ที่วังไกลไกล
เตรียมเรียบร้อยค่ะ
วังไกลกังวล
เตรียมไว้ทั้งที่วังไกลกังวลและเตรียมไว้ที่โรงพยาบาลที่หัวหินด้วยค่ะ
ครับ เพราะประชาชนหลายคนเป็นห่วงถ้าเกิดว่ามีอาการซ้อนขึ้นมาเนี่ยจะต้องเดินทางกลับมาศิริราชแล้วมันจะเป็นปัญหา
อ๋อเอ่อเครื่องมือทุกอย่างพร้อมแล้วก็แพทย์ที่ไปเป็นแพทย์ทีมใหญ่เลยไป
พระเจ้าค่ะ
ค่ะ
ก็ in good hands
ใช่ค่ะ
นะครับ
ช่วงหน้า
การเสวยพระกยาหารของทั้งสองพระองค์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เสวยได้ดีทั้งสองพระองค์นะคะ
มีเมนูโปรดไหมพระเจ้าค่ะ
คือท่านโปรด คนละอย่างกัน
เวลาแม่กับลูกอยู่ด้วยกัน คุยเรื่องอะไรกันครับ
บางครั้งปรึกษากับท่านด้วยซ้ำเลย ถาม พระราชวินิจฉัยอย่างสมมติพี่ทำงาน
พระเจ้าค่ะ
แล้วพี่พบปัญหาเนี่ย แล้วพี่ไม่มั่นใจว่าพี่จะแก้ปัญหา ได้ดีหรือพอหรือเปล่าเนี่ย พี่ก็จะทูลถามสมเด็จท่าน
ห้ามพลาดครับ